อดัมพูดไทยคุณแปลเป็นอังกฤษ ใครตอบก่อนได้ก่อนครับ ข้อแรก ยี่สิบ บาทง่ายๆครับ นั่นก็คือคำว่า ถนน
Street
เอะอะไรนะ
รถ
อะไรนะเมื่อกี้อะได้ได้อะอะไรนะอ่าเมื่อกี้บอก street ก็เลยแบบไม่ให้ แต่ถ้าควบกล้ำซอดอรอสตระสตระ street ก็จะให้ฮะ street
สิ
เออรับไปเลยหนึ่งร้อยอ๋อไม่ใช่หนึ่งร้อยฮะยี่สิบบาทครับยี่สิบบาทครับ โอ้โห ให้แค่ ยี่สิบ บาทไม่ต้องให้ก็ได้นะฮะ อย่างนี้ฮะ แต่อันนี้ง่ายก่อนนะฮะ ข้อต่อไป สี่สิบ บาทแล้วนะฮะ สี่สิบ บาทกับคำที่ว่า กำไลข้อมือ
เออ ตายแล้วเด็กเด็กเด็กคนนี้อังกฤษตายแล้ว
แหวนก็บอกแหวน แหวน อันนั้น ring ring เด็กแว้นล่ะ moto punk แต่กำไลข้อมือคือ bracelet bracelet yeah bracelet ข้อต่อไปครับ สี่สิบ บาทกับคำที่ว่า หน้าม้า
แบงค์แบงค์
bangs ถูกต้องครับ ไม่ใช่ horse face bangs bangs ถูกต้องครับ หมวด หนึ่งร้อย บาทมาแล้วนะ ต้องยกระดับแล้วนะครับ หนึ่งร้อย บาทแล้วนะครับ ดังนั้นเรามาที่คำว่า กระดุม เดี๋ยวบอกใบ้ก่อนนะฮะ B ขึ้นต้นด้วย B
วัดชะวัดชะวัด
bottle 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 เป็นคำตอบที่ ผิดครับนะ bottle แปลว่าขวดนะฮะ แต่เมื่อกี้มาถูกทางแล้ว you're on the right track อะไรนะ
Button button.
เออ button ถูกต้องครับ button รับไปเลย หนึ่งร้อย บาทครับ button คำว่ากระดุม B U T T O N ออกเสียงได้สองแบบคือ button แบบชัดเป๊ะเวอร์ button หรือจะแบบบ้านๆคือ button เราพูดสิ button
Button.
เออ button หรือจะเป็นปุ่มแบบกดปุ่ม push the button เราพูดสิ push the button
Put the button.
อ่าแบบฝรั่งจ๋าเลยครับเมื่อกี้ button button อ่าโอเค ข้อสุดท้าย หนึ่งร้อย บาท หนึ่งร้อย บาท นิ้วเท้า นิ้วคือ
Finger.
finger อันนั้นนิ้ว แต่นิ้วเท้าล่ะ foot finger เป็นคำตอบที่ ผิด <laughs> นิ้วเท้าจริงๆ เรียกว่า T O E toe toe อ่า งั้นยังไปไม่ได้ครับ ยังไปไม่ได้ฮะ ต้องแจกเงินให้ได้คำที่ว่า คิ้ว
Eyebrow.
โอเค รับไปเลย eyebrows ถูกต้องครับ ขอบคุณมากเลยครับที่เล่นด้วยครับ Have a good day. บายบายครับ <laughs> อ่าสนุกไหม โอเค alright สุดยอดเลย <laughs>